ครับ สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกครั้งนะครับมะเพชรยนต์นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ คลังเก็บรถเข้าใหม่นะครับของบริษัทเพชรยนต์นะครับ มาแนะนำนะครับมาถ่ายรีวิวนะครับรถเข้ามาใหม่วันนี้นะครับกับ Toyota Fortuner 3.0V ตัวขับ 2 ปี 2013 นะครับคุณลูกค้า นี่นะครับสวยๆเลยนะครับผม นะครับ เข้ามานะครับใหม่สภาพ ที่ยังไม่ได้ผ่านการทำความสะอาดคลีนขัดสีแต่อย่างใดเลยนะครับ นี่นะครับได้ยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับนี่นะครับ รถปี 13 นะครับหมายวิ่งอยู่แสนกว่าๆนะครับคุณลูกค้าราคานะครับ ราคาเปิดเสนอขายอยู่ที่ 600,000 นะครับ 45,000 บาทนะครับคุณลูกค้านี่นะครับสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับเลยจับมาทำรีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับผมก่อนใครเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับก็บอกได้เลยนะครับคุณลูกค้าสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์ 084 นะครับ 384 8404 นะครับคันนี้ก็ สวยนะครับออปชันนะครับเพิ่งเข้ามานะครับออปชันก็จะมี ส่วนในไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟ โปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ ตัดหมอกนะครับในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับไฟหรี่อยู่ในกรอบเดียว กับโคมไฟหน้านะครับในส่วนของกระจังนะครับกระจังก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง 3,000 นะครับ ตัวเครื่อง D4D VN Turbo นะครับ นี่นะครับ <coughs> นะครับก็ยางนะครับจะเป็นยางปี 2020 นะครับสัปดาห์ที่ 30 กว่านะครับ คุณลูกค้านี่นะครับ เป็นยางปี 2020 สัปดาห์ที่ 36 นะครับขนาดของยางก็ 265/65 R17 นะครับเป็นแม็กอลลอย 6 รูนะครับเดิมแท้โรงงานนะครับ มีในส่วนของดิสเบรกเลยนะครับแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับ ได้เป็นบันไดมาเรียบร้อยนะครับ มีในส่วนของคิ้วนะครับอีโป่งนะครับตรงนี้สีเดียวกับตัวรถนะครับ จกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวนะครับหูช้างก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ในส่วนของด้ามเปิดนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับกุญแจรีโมทนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับความเข้มอยู่ที่ประมาณ 40% นะครับมีในส่วนของราวหลังคาเรียบร้อยนะครับคุณลูกค้า นี่นะครับสภาพที่ยังไม่ได้การผ่านการทำความสะอาดนะครับได้ขนาดนี้ผมว่ารถคันนี้นะครับสวยมากๆนะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับ ก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบ3มิตินะครับมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของด้านท้ายก็จะมีเพจนะครับติดระบุตัวเครื่อง 3.0 D4D VN Turbo นะครับมีในส่วนของระบบการลื่นไถลนะครับการหมุนตัวนะครับเป็นระบบ VSC นะครับ แล้วก็จะติดในส่วนของไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยมีสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3นะครับ มีไฟทับทิมมาเรียบร้อยนะครับในส่วนของยางอะไหล่อยู่ครบหมดเลยนะครับคุณลูกค้าตรงนี้นะครับมั่นใจได้เลยรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับสามารถตรวจสอบประวัติได้เลยนะครับคุณลูกค้าคันนี้นะครับเป็นปี 2013 นะครับ ไมล์วิ่งเพียงแสน ปลายๆนะครับคุณลูกค้าประมาณ170,000 180,000นะฮะนี่นะครับ ผมจำไม่ผิดลูกค้านะครับราคานะครับ 645,000 บาทนะครับตรงนี้นะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาเป็น จับจองได้เลยนะครับนี่นะครับ จองนะครับขั้นต่ำก็อยู่ที่ 5,000 บาทนะครับคุณลูกค้าติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับจองจัดไฟแนนซ์หรือว่า ซื้อสดนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดนะครับหรือว่าชายแดนใต้3จังหวัดชายแดนใต้ก็สามารถ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับเรื่องอนุมัติมารับรถกับบริษัทเพชรยนต์ของเราได้เลยนะครับ ในส่วนของภาษีพรบเราต่อให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของเรื่อง น้ำมันเครื่องน้ำมันพวกนี้นะครับเรามาเทนั้นเรียบร้อยนะครับในส่วนของภายในคันนี้นะครับก็จะได้เป็นภายในสีเบจนะครับสี two-tone นะครับเป็นสีเทานะครับ แล้วก็จะมีเซ็นทรัลล็อกนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับปุ่มเปิดกระจกนะครับออโต้ฝั่งคนขับนะครับลำโพงก็จะมีถึง6ใบนะครับมีลำโพง tweeter นะครับ ในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสี เบจนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับสภาพของเบาะนะครับยังใหม่เลยนะครับไม่มีแตกรอยงานนะครับ นี่นะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับมี cruise control เรียบร้อยแล้วก็จะมีลายไม้ตรงนี้นะครับสีดำนะครับ ในส่วนของจอนะครับ จอก็จะเป็นจอวิทยุนะครับเดิมแท้โรงงานนะครับมีเนนะครับ FM นะครับ AM นะครับ USB Bluetooth นะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับในส่วนตรงนี้แอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับมี power outlet นะครับ2ช่องนะครับมีระบบกันถลายนะครับช่องเสียบ USB AUX นะครับ ก็เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นถุงลมนะครับหรือว่า Airbag นะครับ2ใบนะครับผม นี่นะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับ เบาะยังคงสภาพใหม่มากๆนะครับคุณลูกค้านี่นะครับ สนใจบอกได้เลยนะครับลูกค้ารีบติดต่อเข้ามานะครับในส่วนของ ด้านหลังก็จะมีที่ปรับความแรงลมนะครับถึง4ระดับนะครับมีช่องแอร์ถึง3ตอนเลยนะครับผม นี่นะครับในส่วนของภายในนะครับ ก็ยังคงสภาพเดิมๆนะครับรถ เดิมแท้โรงงานนะครับเพิ่งติดฟิล์มมาให้นะครับคุณลูกค้านะครับ ก็สนใจนะครับก็รีบติดต่อเข้ามานะครับนี่นะครับกับเจ้าตัว Fortuner 3.0V นะครับตัวขับ2นะครับป้ายกททะเบียนป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับ2กไก่ดอเด็ก6473นะครับแคปหน้าจอส่งมาหรือว่าจะโทรมาติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์084นะครับ 3848404 นะครับผมมะเพชรยนต์นะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ นี่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องของผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวจะมี รถใหม่ๆที่เข้าใหม่อีกหลายคันนะครับที่ผมจะคอยรีวิวนะครับเพื่อเสิร์ฟให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับและเลือกสรรนะครับกับการใช้รถในช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษให้ มากมายเลยนะครับคุณลูกค้านะครับยังไงนะครับก็ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ Toyota Vigo นะครับToyota Fortuner นะครับ 3.0V ปี 2013 นะครับย้ำอีกครั้งนะครับราคานะครับ 645,000 บาทนะครับตรงนี้สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้นะครับก็ ผมมะนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ